ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่บูธรถยนต์ BMW นะครับผม ไฮไลท์เด่นเลยครับที่อยู่บนเวทีนั่นก็คือ All New นะครับผม BMW 4 Series
ซีรีส์ 4
Coupe
คูเป้ด้วยนะคูเป้ด้วยนะ
ก็ เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยครับที่เราได้เห็นคันจริงกัน แล้วก็มาดูกับตรงนี้เลย
นี่
ดีไซน์ของกระจังหน้าไฟคู่
ปกติมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ปกติมันจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็เรียกว่า
ไฟคู่มันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้
กินพื้นที่มาถึงแทบจะชายด้านล่างเลยนะครับ
ใช่ครับ นี่เห็นไหมด้านในเลยเนี่ย
ใช่เห็นแบบ
อ๋อ
อากาศนี่แบบโฟลว์แบบ
โปรสุดๆนะ
โล่งๆเลยนะครับผม
โอเค
ซึ่งตรงกระจังหน้าเองจะเห็นได้ว่ามันใหญ่จน มาเนี่ยพื้นที่ของไอตัวเซ็นเซอร์ครับมันมาอยู่ในชุดกระจังหน้าเลยนะครับผม
ใช่ ต้องอยู่ในกระจังเลยนะ ไฟหน้าก็ยังเป็นดีไซน์ อย่างนี้ตามสไตล์ข่องBMW นะ
ใช ยุคใหม่มันก็จะแบบมีความเหลี่ยมๆ
แล้วก็มีตัว
หน่อย
daytime เนาะที่มันเป็นวงๆนี้
ใช่ครับก็อยู่
นะโอเค
ด้านล่างนะครับผม
โอเคไปดูขยับไปข้างๆหน่อยนะฮะ ดูที่ล้อก่อนนะ
ล้ออันนี้เป็นล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วนะครับผมก็รัดด้วยยาง 225 40 R19 ก็เป็นยาง run flat มาเนาะตามไซส์ของ BM
แล้วก็ตัวที่เป็นคาลิเปอร์เป็นชุด M นะ
ใช่เป็นเบรก M นะครับผม
ตัวล้อก็เป็นเบรกเป็น M เหมือนกัน
เป็นล้อ M สี two-tone ดำ
โอเค นะครับหันไปด้านท้ายหน่อยนะฮะ ด้านท้าย
ก็เป็นเสน่ห์ของเขาเนาะในสไตล์ของรถคูเป้นะครับผม
ใช่
แล้วก็ดีไซน์จะเห็นได้ว่าโคมไฟก็
โอ้โห
BM ยุคใหม่มันก็จะมาในสไตล์นี้แล้ว เป็นมีส่วนของเส้นไฟ
อืม
ในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นย่อย 430i นะครับก็มาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์ twin turbo นะครับผมขนาด 2.0 ลิตร
258 แรงม้า
ใช่แล้ว
นะครับ ขยับไปอันนี้มีโอ้มี diffuser นะ
มี diffuser ท้ายนะครับท่อคู่
ท่อคู่นะครับ
ซ้ายขวานะครับผม เดี๋ยวเรา
ดู
ภายใน
ภาพภายในเดี๋ยวรอนิดนึงนะฮะ
ก็ตกแต่งด้วยเบาะสีน้ำตาลนะ ก็เห็นแล้วมันก็จะมีความเป็น BM ในยุคใหม่เนาะ
อืมใช่
หน้าจอต่างๆตัว cockpit เองตัวพวงมาลัยนะครับผมตัวหน้าปัดเรือนไมล์ที่มันจะเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันนะครับ
ใช่ อ่า อืม อืม ขอดู คร่าวๆก่อนเนาะ ครับ นี่ฮะก็เป็นหน้าจอ
ใช่
หน้าจออันนี้ใหญ่กว่านู้นเนาะ
ใช่ก็เป็นตัวแบบหน้าจอดิจิตอลแล้ว
อ่า อ่า
พวงมาลัย3ก้านพวงมาลัย
อ่า
M นะครับก็เป็นดีไซน์แบบที่เราคุ้นเคย
อ่า
ตัวชุดควบคุมต่างๆปุ่มสตาร์ทคันเกียร์ก็จะมาอยู่ตรงกลางทั้งหมด
ก็อยู่ตรงกลาง อ่า
ก็จะไม่ได้เป็นแบบลักษณะของ iDrive แบบ BM ยุคก่อนแล้ว
อ่า
นะครับผม
หน้าจอน่าจะเป็น Air Gesture ได้เหมือนเดิมเนาะน่าจะวาด่มืออะไรพวกนี้ได้เหมือน่เดิมเนาะ
ใช ใช ครับผม
ตัวเบาะนะครับก็จะเป็นหนังนะครับ
ใช่ออกสีน้ำตาลนะครับผมเป็นเบาะสปอร์ตหน่อยปรับไฟฟ้าต่างๆได้
สี อ่า อ่าโอเค
นั่นเองนะครับผม
ก็ทั้งหมดนี้นะฮะ BMW ตั้งราคาเริ่มต้นไว้ที่ประมาณ 3.969 ล้านบาท
ใช่ก็
นะครับ
ไม่ถึง 4 ล้าน
ไม่ถึง 4 ล้าน
เริ่มนะครับ เริ่มต้น
ใช่ใช่แล้วก็ยังมีรุ่นอื่นๆนะครับ
430i
อีกมากมายนะฮะในบูธ
ใช่
BMW นะ
ก็เรียกว่ามองไปครับ เห็นเลยหลากหลายรุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับผม
BMW X5
X5
มี i8 ด้วย
มี i8 ยังอยู่นะ ตัวนี้เป็น Roadster นะมาดูแวะดูหน่อยแวะดู
ใช่
Roadster หน่อย Roadster ก็ตัวนี้ นี่นะฮะด้านในก็ยัง คงเอกลักษณ์เดิมๆของตัว BMW i8 ไว้อยู่
ใช่ครับผม
ตัวนี้คือตัว Plug-in Hybrid นะ
ใช่เลยครับ
โอเค นะ
ก็มีซีรีส์7นะครับผมมี
มีอยู่นะซีรีส์8นะ แล้วก็อันนี้อะไร
Z4 นะครับผม
X4 ป่ะหรือ
อันนี้น่าจะใหญ่กว่าครับ อันนี้น่าจะเป็น X6
ไม่ X6 X6 ใช่ไหม
ใช่ ก็ถ้าเป็นเลขคู่ก็จะเห็นได้ว่ามันจะเป็น
จะท้ายลาด
อเนกประสงค์ในรูปแบบของคูเป้หน่อย
X6 X Drive นะฮะ
นะครับผม
X4 อยู่ด้านนู้น
ใช่ครับ
เล็กลงมานิดนึงนะฮะ
ขนาดมันก็จะย่อลงมานะครับผม
ใช่แล้วก็มี X3 X3 เลขคี่ก็จะท้ายตัดอย่างนี้
ใช่ก็เป็นลักษณะของอเนกประสงค์ปกติจะไม่ได้เป็นแบบอเนกประสงค์คูเป้นั่นเองครับผม
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็รุ่นยอดนิยมเหมือนกันก็ซีรีส์3นะครับผมก็มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid แล้วก็แบบดีเซล
ต้องบอกว่า
320D นั่นเองนะครับ
ช่วงนี้ค่ายยุโรปเนี่ยดันในส่วนของ Plug-in Hybrid เยอะนะ
ครับพี่เอิร์ธ
ไม่ว่าจะเป็นทาง BMW เองนะครับ Volvo ที่เราไปดูมาเมื่อสักครู่นะฮะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็แม้กระทั่งตัว Mercedes-Benz เองก็เยอะนะครับ
ถูกต้อง
ก็มีอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราขยับไปดูทางมินิดูบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจ BMW ก็เยอะนะครับ เยอะเยอะทุกอย่างหลากรุ่นเช่นเดียวกันนะฮะ
ก็เรียกได้ว่าโอ้โหยกทัพกันมาแบบครบเกือบทุกรุ่นเลย
ใช่และคนก็เยอะด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่คนให้ความสนใจ
คนก็เยอะเช่นเดียวกันนะฮะ
รถ หรูนี่ไม่แพ้รถ
ใช่
ทั่วไปเลยนะครับ
โปรโมชั่นเยอะมากนะฮะต้องบอกโปรโมชั่นเยอะจริงเพราะรู้สึก
แล้ว
BMW เขาจะมีเพิ่มพวก อะไรนะ
BSI ครับ
BSI เข้าไปอีกนะฮะ
ตอนนี้มันก็จะมีการอัปเกรด BSI แบบปกติมาตรฐานอาจจะ
ใช่
5 ปีใช่ไหมครับ มันก็มี
อ่า
โปรโมชั่นพิเศษเป็น 6 ปีอะไรอย่างนี้นะครับ
จริงมินิช่วงปีนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นนะ
ครับผม
ก็นอกจากตัวที่เป็น ตัวรถยนต์ไฟฟ้านะ ซึ่งจำหน่ายไปหมดแล้วนะ
แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็น JCW ตรงนั้นก็เป็น Limited เหมือนกันนะครับ
ใช่ก็ซึ่งหมดไปอีกแล้วเช่นกันครับ <laughs> ไม่เหลือนะฮะอันนี้ก็จะเป็นภาพคร่าวๆนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะมันเป็น Countryman ก็มีนะฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นอะไรนะ Clubman นะ
Clubman ตู้กับข้าว
แล้วก็อันนี้
นะครับผม
Cooper S แต่ว่า ตัว SE ก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าไม่มีขายแล้วนะ
ใช่ มีโชว์ให้ดู
ตอนนี้มาโชว์ให้ดูนะ น่าขับนะ แต่ว่าไม่มีโอกาส
ก็เป็นตัวไฟฟ้าล้วนก็ต้องบอกว่าตอนที่เปิดมากับราคาเขาอ่ะก็ใช้ได้เลยนะ
ใช่ กี่นาทีหมดนะ มันแป๊บเดียวอ่ะประมาณไม่ถึงชั่วโมงอ่ะใช่ปุ๊บจองผ่านเว็บไซต์
ใช่ใช่ ผ่านทางออนไลน์ใช่ครับผม
ก็แป๊บเดียวหมด
เพราะราคาเขาอยู่สองกว่าๆสองต้นๆเท่านั้น
ใช่ใช่ ถึงมันจะเป็น รถยนต์ไฟฟ้าที่วิ่งได้ไม่ไกลถ้าเทียบกับคู่แข่ง
อ่า
แบบรุ่นอื่นๆนะ
อันนี้ มินินะ
แต่นี่คือมินิไงนี่คือมินิไงแล้วมันคือรถยนต์ไฟฟ้ามินิรุ่นแรกนะ
อ่า ใช่ ก็
ก็ เป็นอีกหนึ่งนะครับคันที่เป็นไฮไลท์ในปีนี้แต่ว่ารุ่นอื่นๆก็ยังมีให้ครบนะฮะเท่าที่ดูเนี่ยมี
เขาก็จะคงความแบบเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละรูปแบบในแต่ละสไตล์นะครับผม
แอดทีดอนะฮะ ใช่ครับ เมื่อไหร่เขาจะทำตัวย้อนยุคมาขายอีกรอบนะ
อ่า ในแบบมินิคลาสสิกใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นคลาสสิกตัวนั้น
อ่าใช่
มันน่าจะขายดีนะ
เอามาจับใส่อะไรนะมอเตอร์ไฟฟ้าใส่แบตเตอรี่เข้าไป
อะไรเงี้ยนะคันสัก
อ่า
ล้านปลายๆ
ใช่เรียกว่าแฟนๆมินิน่าจะ อยากได้กันเลย
น่า จ่ายผมหนึ่งคนน่าอยากได้นะ
อ่า ครับผม
โอเคครับอันนี้ก็เป็น บูธ BMW นะครับแล้วก็มินินะครับภายในงาน Motor Expo นะครับใครสนใจก็แวะเข้ามานะครับได้จนถึงวันที่
อ่าใช่ครับ
13 ธันวาคมที่ Challenger เมืองทองธานีนะครับเดี๋ยวเราจะไปบูธไหนต่อเดี๋ยวตามไปดูกันครับ